คือไม่สม เบิ่งเบิ่ง โอ้ย อ้าโถ แกงไข่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องโอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับ มากับเจหลอนนี่เก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้พวงไข่อ่อนมาอุ้ยแต่พวงงามๆใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องพุ่นเนาะ แล้วก็เฮาสิมาแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะแม่เนาะ
แม่น
หน่อไม้ส้มพี่น้องผักหอมบัวผักนางตูผักซี่ นี่โอ้เดือดแล้วเดือดแล้ว พอแล้วก็ใส่กันนะพี่น้องเด้อ บึ๊บนี่
ไม่ดองลงไปคนใส่กัน
นี่พี่น้องเอาไปสมเฮานี่คือที่เด็ดเฮา ที่เด็ดเฮาคือไม่สม แกงเด้อแกงอัน
เบิ่งน้ำบัดนี้คันมันบ่หลายเอาใส่อีก
อ้าวน้ำบ่พอเลยนี่
เอาใส่น้ำใส่อีก
ใส่น้ำพี่น้อง
เออพอสักก่อน
อ้าวมันเดือดเดือดตัวพี่น้อง
เดี๋ยวสิไว้พออร่อย
เดี๋ยวให้มันเดือดเดือดแล้วพี่น้อง
คนใส่กันให้มันจะทั่วเนี่ย
ให้มันเดือดกันแล้วพี่น้องเด้อ ฟดแล้วบ่แม่โอ
เอ้ยพอดีพอดี
้ยฟด ฟดแล้วฟดแล้ว
เอาเครื่องใส่ซะก่อน
ฟดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องใส่กันจริง ปลาแดกก่อน ใส่ปลาแดกลงไป
พ่อโอ้ยอย่าไปใส่หลายสิเข้มเด้อ
นี่นัวๆเลยนี่แหละนัวเขาเอิ้น ตรงนัวลึก
<laughs>
ใส่รสดีลงไปพี่น้อง
โอ้
ตามด้วย ผงนัวได้ป่ะเนี่ย พี่น้องโอ้
นี่แต่แนวแซ่บ
เกลือเอาใส่ไปแล้ว น้ำพ่อบ่น้ำเนี่ย
พอพี่น้ำอยู่พี่
แกงที่เราไม่สมนะพี่น้องลองมันจะตัดข้าวได้สมตัดข้าวได้ไหมเนาะ
แม่น
เอาบัดนี้มา
เอา ใส่เลย
ในที่เด็ดของเราพี่น้องไอ้ที่เด็ดได้บัดนี้ ใส่ลงไปเลย คนแห้งหมดเลยเดี๋ยว เดี๋ยวให้มันนั่นก่อนนะพี่น้อง มันมีพวงเป็นพวงไข่อ่อนครับ มันต้องคนมันไหมเนาะ
แม่น
บ่ต้องคนมันปล่อยไปเลย
แม่นปล่อยอันลงให้มันท่วมแน่
เดี๋ยวให้มันอันนั้นก่อนพี่น้อง ให้มันเดือดๆก่อนเด้อ
เอาอัน แนวมาปิดไว้ก่อน
นุ่มเลยพี่น้อง ว้ายสุกแล้วสุกแล้ว พี่น้องมึงดู โอ้พวงไข่มึงพี่น้อง
ซิมแน่ซิมแน่
นานทำไมแม่ซิมของแม่ เอา ซิมบ่
ดี
ให้ซิมเลยพี่น้อง สมไปรวยอยู่เนาะพอดีเลยพี่น้อง
อร่อยขนาดเลย ลงตักลงมันต้นหอม
ใส่ต้นหอม
ผักชี
หอมบัวผักชีแล้วก็ผักนางตูครับ
ที่เรา
ฟดเลยฟดมุงลงเลยพี่น้องเอ้ย คนใดได้บาดมันสุกเลยได้พี่น้อง โอ้ แต่แซ่บขนาดว่าบ่ได้กินโดนเลยมันตัดสมเนาะแม่เนาะ
เออ
ไอ้บ่แม่นสมมันตัดข้าวนะพี่น้อง
ขนาดนั้น
เอิ้นว่าสมตัดข้าว ใส่น้ำอยู่บ่นี่
บ่ใส่
<laughs> มันสิบ่นัวพี่น้องมันใส่น้ำ มาบาดนี้ลุยเด้บาดนี้อู้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเบิ่ง อู้ย คักเลยบาดเนี่ยมามาพี่น้อง อ้าโถ แกงไข่ใส่น้ำมันส้มพี่น้องอู้ย ไข่พวงไข่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับ มาพี่น้องมาเรียบร้อยพี่น้องอุ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาสดเลยบ่ใหญ่
ได้
เออ อ้าว นี่ยังไงอู้พี่น้องเบิ่งพวงดิ
แซ่บ
ฮ้อนๆเลยดิพี่น้องเด้อ ป๊าดมีแต่พวงมันงามเลยพี่น้อง เอาแม่โอ้เข้ามา มาพี่น้องมา ฮ้อนๆเลย
เออปานไข่ให้เลยบ่
เออคือใครเฮ็ดแล้วลูกพี่น้อง แกงใส่น้ำมันส้มเนี่ยพี่น้องเด้อ ฮ้อนๆเลยตั้งแต่
เป็นยังไง
ส้มตัดกันเลยพี่น้องลองดูเด้อ
ไปหน่อยเลย
หมดนะ อ้าตัว
ลำปับปับ
แซ่บขนาดเนาะ ไม่ได้กินโดนพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้องเอามาขัวใส่ ขัวหรือแกงล่ะ ใส่อัน น้ำมันส้มน้ำมันส้มมันตัดกัน มันตัดความข้าว โอเคพอดีแล้วเนาะบ่สุกคักแล้วมันเลย อ่ะโอ้ยงามมากพี่น้องไข่ ผักติ๋ว ไว้ใส่ผักติ๋วนำเนาะ คือแกงเห็ดละโงกเนี่ย ลืมใส่ผักติ๋วนำมาซั่น
ยัง
ตัวนี้ไข่ได้พี่น้องอยู่นี่เบิ่งดู บีให้เบิ่งนำ
ไข่เลยโง่คักๆเว้ย
ไข่อีหลี ไข่ขาวพี่น้อง ดิ <laughs> มันเป็นต้มไข่ดีเว้ย มันแกง ตัดใส่ส้ม ก็เลยแซ่บ เคยแกงใส่ผักนางเลือดผักอะเนาะ ผักซี่นะพี่น้องอันนี้เขาลองใส่เข้าไปนำใส่ผักไม่ส้มเข้าไป ตัดข้าวเลย
ช่างแซ่บเนาะ แกงใส่หน่อไม้ส้มว่าไข่บ่เคยจักเทื่อ
ครั้งแรก ก็ว่าได้ นี่เนาะ น้ำไม่ส้มอยู่นี่ มันห่อนน้ำ เขาเห็นว่า พวกไข่อ่อน แต่ว่าแกงใส่แบบนี้มันจะแซ่บกว่า คือส้มมันตัดนะ
จ้างจังสิจะแกงแต่โดนแล้วเว้ย
เนาะ แซ่บเลย กิน ฮ้อน
โอ้ย ฮ้อนๆ ด้วย เฮ้ย ก็ได้
ฮ้อน รอบหน้าแกงใส่แนวนี้พี่น้อง แซ่บ แนะนำเลย เมนูนี้เด็ดเลย แกงใส่หน่อไม้ส้ม ผมอิ่มไหมเฮา เออ นี่หยัง
คือกินเป็นตาแซ่บอยู่
<laughs>
อิ่มแล้ว
ครับ พวงไข่อ่อนสดๆ พี่น้อง เอามาแกงใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บของแท้อีหลีเนาะแม่เนาะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันส้มมันสิตัดคาว หายคาวไปเลย แบบนี้คาวเดียวเบิด <laughs> มันฮ้อนพี่น้อง เอ้า ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่ เพื่อกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดติดตาม มาคอมเมนต์นะครับ ทุกๆ คนเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทั้งเฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับ ที่ได้ 1 ล้านผู้ติดตาม ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาสนับสนุนช่องฮ่องป่ง Channel เด้อพี่น้อง ช่องฮ่องป่งแซ่บของแท้นะครับเด้อ เอามื้อนี้บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ